โอ้เหนื่อยมากนะครับ พาเราไปใช้สิ ก็เดินยังไม่ถึงนะครับตอนนี้ โอ้ เจอถนนขาด นี่ตอนนี้เราลงมาถึง แม่น้ำแล้วนะครับ แต่เดินขึ้นไปอีกสักโค้งหนึ่งนะครับ ต้องข้ามห้วยฝั่งนู้นไป เดี๋ยวหาทางไปก่อน ตอนนี้เราอยู่ ต้องข้ามทางนี้ไปนะครับนี่ บ้านแล้วขอเล่นในป่าไหน บ้านแล้วฝึกเล่นแล้วขอเล่นในป่า ตอนนี้เราข้ามมาเรียบร้อยแล้วครับ จะเดินขึ้นไปโค้งหนึ่ง ตอนนี้ใกล้จะถึงจุดหมายแล้วนะครับ เหลืออีก อ้อมนี่นะนิดหนึ่ง จะตือขอหน่อย เฮ้ยอะไรกับปลาเราล่ะเนี่ย มันเป็นแต่ผาสูงชัน ตอนนี้เราต้อง เดินลุยขึ้นน้ำแล้ว ตอนนี้เรามาถึง นี่เรามาถึงแล้วครับ ถึงที่หมายแล้วครับ แค่แพ้ตื้อหน่อย ถึงน้ำตกแม่สุรินทร์แล้วนะ เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศเป็นช่วงๆให้ ยิ่งใหญ่อลังการมาก จูเลียจะแกไปจูเลีย อ๋อโคไข่ลิ้นเนาะ แล้วที่เราช่วยนี่ อืม สุดยอดบรรยากาศนะเมื่อไรกว่าเลยนะก็เราบุตรที่